คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็สวัสดีนะพี่น้อง อันนี้ก็มาถึงคลิปไอ้สรุปแนวทาง สาม ตัวบนตรงๆ ห้าหาง เราจะมาให้กัน ห้า หาง แต่หลักหลักหลักร้อยผมก็ย้ำอยู่นะครับว่า ที่เขาเด่นๆน่ะ ผมจะให้ร้อยก่อนนะ ก็จะมีศูนย์ สอง หก แปด สี่ตัวนี้ที่เด่นที่สุดคือศูนย์นะครับ ผมก็จะให้ จะหาซื้อกันได้ไหมนะ เพราะว่าไปตรงกับเลขดังมากๆเลย ถ้าใครได้ซื้อก่อนก็พอได้อยู่ครับ ถ้าใครได้ตามคลิป สามตัวบนตรงๆนะที่ผมให้ไปนะ พอไปเจอกับเลขเด่น ไม่อยากจะโจมตีนะครับ แต่บางครั้งคนทำสูตรขึ้นมา มันก็น้อยใจนะครับ พอไปตรงกับเลขทูปเขา แล้วเจ้าเขาอั้นหมดเลยอย่างเงี้ย เจ้าไม่รับอ่ะมันก็แย่นะครับพี่น้อง เราสายคิดคำนวณมาเป็นสิบกว่าวันอ่ะ อันนี้ก็จะมาระบายความในใจให้ฟังเนาะ สำหรับคนที่ชอบตัวเลข ก็ตัวแรกผมก็จะให้ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ถ้าใครชอบเนาะ แล้วก็จะมีศูนย์ ห้า ห้า แล้วก็เป็นศูนย์ เก้า ห้า แล้วก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด ผมว่าศูนย์ เก้า เจ็ดเนี่ยน่าจะไม่อันนี้นะ ผมให้กันอีกหนึ่งตัวนะครับ กันเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นี่ครับ กันตัวเดียวเนาะ ก็เป็นหกหางนะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อกี้เขาเพิ่งส่งเลขอั้นมาให้ ก็แย่เหมือนกันแหละครับ พอดูแล้วอ่ะ มันตรงกับเลขเราหมดเลยอ่ะ เราก็ไม่อยากจะพูดเนาะ แต่ที่ผมให้เน้นๆก็คือเน้นศูนย์นะครับ ให้เน้นศูนย์ ห้าตัวนี้ก็เด่นหมดเลยนะครับ ถ้าใคร ชอบเนาะเลขรัฐบาลอะ เลยเจ้าอะ อันนี้ก็ทำให้เราท้อเพราะว่าเรา ทำเกี่ยวกับการคำนวณพวกนี้เนาะ การคำนวณเนี่ย มันอาศัยสถิติ แต่เขาอาศัยจุดเลขธูป ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะพี่น้อง อย่างผมอะผมก็เดือดร้อนนะเพราะว่าผมทำมาผมก็หวังนะ ไม่ใช่ไม่หวังนะใครทำจะไม่หวังบ้างเนาะ เพราะสถิติเราเข้าตลอดอะ แต่พอมาเจอเลขอย่างเงี้ยเขา มาตรงกับเราอีกต่างหาก ไม่รู้ว่าศูนย์เก้าเจ็ดนี่จะหาซื้อกันได้ไหมนะ ไปตรงกับเลขเขากับศูนย์เก้าห้านี่เก้าห้าเนี่ยไปตรงกับเลขเขาเลยนะพี่น้อง แต่ถ้าใคร ดูคลิปก่อนนั้นน่ะที่ผมให้ไปอ่ะผมให้ก่อนเขาอีกนะ ผมจะให้ก่อนแต่อันนี้ก็ไม่รู้นะถ้าใครชอบก็ตามนะใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไม่ต้องดราม่ากันเนาะ เพราะว่าเลขสถิติเนี่ยผมก็ยังพูดอยู่แล้วมันมีเข้ามีหลุด แต่หลักร้อยอ่ะสี่ตัวนี้ต้องมานะครับหลักร้อยอ่ะแต่ที่ผมให้เน้นอ่ะคือเน้นศูนย์นะ ถ้าใครชอบสองชอบหกชอบแปดก็ตามกันได้นะพี่น้อง อันนี้ก็อยากจะระบายหน่อยเพราะว่าวันนี้เพราะว่า ใจอ่อนเหมือนกันอะเลขมันไปตรงกับเขาหมดเลยอะ หาซื้อที่ไหนไม่ได้ ก็สู้ๆกันต่อไปพี่น้อง เมื่อไหร่จะเลิกจุดธูปก็ไม่รู้ เลขธูปทำให้คนเดือดร้อนหมด ถ้าใครไปชมคลิปไอ้สองตัวล่างอ่ะของผมให้เก้าหนึ่งอ่ะ อันนั้นก็ผมให้ไปก่อนนะครับแต่เขามาจุดธูปวันนี้เก้าหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งอ่ะ ตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้วพี่น้อง หาซื้อไม่ได้แล้ว ไม่มีใครรับแล้ว อันนี้ก็สู้ๆกันต่อไปนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็พรุ่งนี้ก็รวยๆนะพี่น้องวันที่หนึ่งก็ขอให้รวยๆทุกคน ขอให้มีเงินใช้หนี้ มีเงินกินเงินใช้ช่วงอัตคัดเงินทองนะช่วงโควิด ก็ขอให้รวยๆทุกท่าน ก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องด้วยนะครับก็กราบสวัสดีครับ